ลมทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง แต่ต้องพังพ่ายไปเพราะใจคนในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเลสุขคนสุขทุกแดนดิน ทะเลสิ้นคนเศร้าจนเหงาตาย ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ลมทะเลพัดความเศร้ามาเยือน คอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลต้องลมตายหลายชีวิต เพราะคนผิดโทมทำลายหน้าชายฝั่ง ทำทะเลให้คงเป็นทะเล เติมทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง โลกทะเลจะได้ดูไม่น่าชัง โลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่ ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง น้ำใส หาดสวย คนไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความสุข ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง น้ำใส หาดสวย คนไปเที่ยวทะเลก็มีแต่ความสุข
พี่น้องพี่น้องรอบนี้สามชาตินะครับเชิญรอบหน้าสามแปดรอบเลยสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด ตามสบายเลยคนบ้านเฮาเด้อเอา ม้วนเขาม้วนเขาว่า ไอ้สันเกิดอยู่แดนอีสานถิ่นกันดารที่เขาดูหมิ่นดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดนก็อาลัยแสนเมื่อจำต้องพลากบ้านมา รอดเร่พันเนจรไป เหมือนนกไพรนาไรโพงพันนา ไม่ได้จับไทยเลยไปจับปลา ไม่ได้ทำนาเลยนากาเปรียตั้งเก แรกๆก็กลัวลายลายต้องเมาไม้ละคลื่นโอลาเฮ คิดถึงแม่ที่เคยไกวเปล โอเปลน้อยคือเรือตั้งเกมีแม่ทะเลกล่อมนอนแรกแร แม่โมโหใครมา หรือเป็นตามมาราให้ลูกแข็งแกร่ง ลูกขอปูขอปลามากมากเถอะนา ก็เป็นค่าแรง ทะเลมันทมไม่เต็มเหมือนคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่ง ไอ้คนจนก็ทมไม่เต็ม แต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง อยากมีเรือ สักลำ จะพาคนงามที่คิดจะแต่งลอยล่องลำนาวาให้ปลาอิจฉา เวลาคลื่นแรง ดาดีดาดีดา แม่โมโหใครมาหรือเป็นตามมาราให้ลูกแข็งแกร่ง ลูกขอปูขอปลามากมากเถอะนา พอเป็นค่าแรง ทะเลมันทมไม่เต็มเหมือนคนใจเข้มที่คอยยื้อแย่ง คนจนก็ทมไม่เต็ม แต่ใจไม่เข้มทำงานเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำจะพาคนงามที่คิดจะแต่งลอยล่องลำนาวาให้ปลาอิจฉาเวลาคลื่นแรง ดาดีดาดีดา ตาตาตา ตาดาดีดา ไม่เรืออะไรสิมาลำเลยอีนางเด้อ ออกทะเลน้ำกันเนี่ยไปไกลๆเลยไปไกลๆมา บ่มาอีกแล้วกูคนจนว่ะ กินป่าดิบไปก่อนเนาะกินป่าดิบไปก่อนเออ